นี่มันรอยอะไรครับเนี่ย ท่านใดรู้บ้างไหมมันคือรอยอะไรครับเนี่ยใช่รอยแตกหรือเปล่าครับ สวัสดีทุกท่านนะครับพบกันกับผม full mag อีกเช่นเคยนะครับ นอกจากจะรับชมได้ทางช่อง YouTube แล้วนะครับก็ยังสามารถติดตามรับชมเพิ่มเติมได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ก็คือทางช่องแฟนเพจ Facebook ชื่อ full mag เช่นเดียวกันนะครับ เมื่อคลิปที่แล้วนะครับผมเองก็ได้ทำ เจ้า พาราอ็อดแนนซ์ P สิบสาม Limited ตัวนี้ไปนะฮะ ซึ่งก็มีเนื้อความโดยคร่าวๆนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ต่อเนื่องนะครับก็จะเป็นการ เจาะลึกนะครับดูรายละเอียดต่างๆนานาของเจ้าปืนกระบอกนี้นะฮะ แต่คราวนี้นะครับจะดูเรื่องเรื่องของ ความปราณีตของชิ้นงานภายในนะครับแล้วก็ ร่องรอยเครื่องมือนั้นมีแค่ไหนนะครับกรรมวิธีของเขาเป็นยังไงนะครับ ก็ลองไปติดตามชมกันนะครับ แล้วก็คลิปแรกที่ใครจะยังไม่ได้ดูนะฮะ ผมก็จะแปะลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับปืนกระบอกนี้นะครับ ผมได้ผ่านการเคลียร์กระสุนแล้วนะครับ แล้วก็ เท่าที่สัมผัสนะครับ ก็รู้สึกว่าปืนแน่นนะครับ แน่นมากๆนะครับ เอาละมันแน่นจริงนะฮะ มันก็สิ่งที่ตามมานั้นเรื่องของความแม่นยำนั้นน่าจะสูงพอสมควรนะครับ มีกูรูหลายท่านนะครับที่บอกว่าปืนหนึ่งเก้าหนึ่งที่มันแน่นๆเนี่ย ก็อาจจะยิงแล้วมีปัญหาคือเรื่องของการขัดลำนะครับ ก็อาจจะมีส่วนนะครับ ปืนแบบนี้ก็ต้อง ใครที่จะกำลังจะซื้อนะครับ หรือว่ามีอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดปืนของท่านมันขัดลำหรือ มันการทำงานมันไม่สมบูรณ์สักเท่าไหร่ก็ ควรจะรันอินนะครับ ให้ผ่านสักสองสามร้อยนัดนะฮะรับรองว่าจะลื่นเลยนะครับ เอาละครับดูจากสภาพภายนอกแล้วนะครับก็ ค่อนข้างที่สมบูรณ์นะครับสำหรับปืนกระบอกนี้นะครับ สิ่งแรกที่ผม เห็นเลยนะครับว่าเจ้า พารานั้นรุ่นนี้นะครับโครงปืนนั้นทำจากอลูมิเนียมนะครับ โครงปืนนั้น ไม่ได้มาจากการทำ solid นะครับก็คือการนำแท่งอลูมิเนียมมาเจาะกัดกลึงนะครับแต่โครงปืนของเขานะครับ เป็นโครงปืนที่ เป็นระบบการหล่อนะครับ หล่อโลหะนะครับถ้าสังเกตดูช่วงโก่งไกนะครับ นี่นะฮะ เหมือนว่าเขาจะหล่อแล้วก็นำมาประกบกันนะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมฮะ โก่งไกนี่ขึ้นเป็นรอยบล็อกพิมพ์ขึ้นมาเลยนะฮะ สังเกตดูนะครับ ด้านในนะครับ ส่วนแรกนะครับ เห็นไหมฮะ โก่งไกนั้นขึ้นขึ้นมาเป็นรอยเลยนะเลยนะครับ ส่วนผิวพรรณนะครับของเขานะครับผมว่า เป็นการ รมดำแบบรมดำด้านนะครับ จะเป็นกึ่งมันกึ่งด้านคล้ายๆกับเป็นการ ทำ black powder coat เหมือนกับ ซี แซด ตระกูล เจ็ดสิบห้า บี นะครับ ความปราณีตนะครับการเข้าชิ้นงานของเขานั้นค่อนข้างที่จะ ถือว่าดีนะครับโดยรวมนะครับผมมองว่าดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลังอ่อนนะครับ หรือว่าจะเป็น ความเรียบเสมอของสไลด์และก็โครงปืนนะครับ ส่วนของโครงปืนนะครับ เป็นการหล่อโลหะขึ้นมานะครับไม่ใช่เป็นการกัดขึ้นรูปด้วยแท่งโลหะนะครับ โครงปืนอย่างชัดเจนนะครับ ส่วนนกสับนะครับ ทุกท่านเห็นไหมฮะนกสับนะฮะ นกสับก็เป็นระบบเหล็กหล่อเหมือนกันนะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมครับ นี่นะฮะ รอยมนของพิมพ์ฮะยังมีอยู่เลยนะฮะนี่ นี่นะครับ ผมไม่ทราบว่า ระบบการหล่อนะครับให้ความแข็งแรงแค่ไหนนะครับแต่ก็ได้โปรดสังเกตตัวอย่างของลูเกอร์ไว้ก่อนนะครับลูเกอร์ก็ใช้ระบบการหล่อนะครับ ก็ยังไม่เคยเห็นปืนกระบอกไหนที่มันแตกนะฮะจากการใช้งานนะครับ ดังเช่นปืนลูเกอร์เป็นตัวอย่างนะครับ พารานั้นรุ่นนี้ก็เป็นการหล่อขึ้นมาเหมือนกันนะครับในส่วนของโครงปืนนะครับ แล้วก็ นกสับในส่วนตรงนี้นะครับ สองส่วนนี้ก็ สร้างถึงความแตกต่างที่เราเห็นจากปืนหนึ่งเก้าหนึ่งทั่วไปเลยนะครับ ระบบการทำงานนั้นก็ค่อนข้างที่จะไหลลื่นนะครับ เซฟเข้าได้ ไม่แข็งไม่หนืดจนเกินไปนะครับ ไกก็ไม่หนืดนะครับเอาละครับก็เชื่อว่าทุกท่านอยากจะดูข้างในนะครับว่า ไม่ว่าจะเป็นรอยเครื่องมือจากข้างในนะครับหรือเป็นลำกล้องเป็นอะไรก็แล้วแต่ก็ จะมีความ ปราณีต เรียบร้อยแค่ไหนนะครับ นี่คือประแจที่เขาให้มานะครับ เป็น โลโก้ของพาราแนนเองนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดออกมานะครับ ออกมาแล้วนะครับ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเป็นความรู้นะครับสำหรับท่านที่จะซื้อปืนพาราแนนนะครับ ว่า คุ้มค่ากับสิ่งที่จ่ายหรือไม่นะครับลองประเมินชั่งใจดูนะครับ ในส่วนของคาล็อกสไลด์นะครับ ถ้าดูผิวเผินนะครับท่านจะสังเกตได้เลยนะครับว่าก็จะปกตินะครับท่านที่มีหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งก็ลองหยิบขึ้นมาดูนะครับ แต่เจ้าคาล็อกสไลด์ตัวนี้นะครับเป็นเหล็กที่เกิดจากการหล่อนะครับดูสังเกตแม่พิมพ์นะครับ นี่นะครับ เป็นผงโลหะที่เทเข้ามาหล่อนะฮะหล่อในบล็อกในพิมพ์ของเขานะครับ ในเรื่องของความแข็งแรงนั้นผมไม่ ไม่กล้าประเมินนะครับ แต่ถ้าปืนระดับนี้นะครับถ้ามันมีปัญหาถ้ามันแตกหักเนี่ยก็ ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ นี่คือสังเกตได้ชัดเจนเลยนะครับว่าเป็นบล็อกของแม่พิมพ์นะครับนี่ฮะ มีตัว เอส อย่างเงี้ยนะครับ กลับมาดูที่โครงปืนกันอีกรอบหนึ่งนะครับ โครงปืนนะครับ นี่นะครับ ผมไม่รู้ว่าโครงปืนในส่วนตรงนี้นะครับ เขาตัดไว้เพื่ออะไรนะครับ มันมีที่ ตัดไว้เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมเลยหรือไม่ก็ทึบไปเลยนะครับแต่เจ้าพารานั้นตัวนี้นะครับสังเกตดูนะครับ โครงปืนทางด้านซ้ายนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ ตรงนี้เชื่อว่า ไม่ใช่รอยการแตกนะครับ แต่ผมแปลกใจจริงๆนะครับว่าเจ้าโครงปืนของพาราแนนรุ่นนี้ทำไมเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าแตกก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ ก็น่าคิดนะครับ ถ้าไม่แตกแล้วทำไมต้องทำอย่างนี้นะฮะ โครงปืนเป็นอลูมิเนียมนะฮะทำให้มีน้ำหนักเบานะครับ แต่ว่าก็ตามที่รู้ๆนะครับว่าถ้าเกิดอลูมิเนียมกับโลหะ ชนิดเหล็กหรือสแตนเลสก็มีความแข็งความเหนียวต่างกันนะครับ เป็นไปได้ไหมนะครับว่าถ้าเกิดยิงต่อไปในอนาคตนะครับ จะกลายเป็นรอยแตกขึ้นมานะครับ แต่นี้เป็นรอยที่เชื่อว่าเกิดมาจากโรงงานทำมาอย่างนี้นะครับผมไม่เข้าใจนะครับ หรือท่านใดมีประสบการณ์มีความรู้ก็อย่าลืม คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ แต่ว่าไม่ใช่รอยแตกแน่นอนนะครับถ้าเกิดรอยแตกจะต้องแตกที่ไม่เป็นระบบไม่เป็นระเบียบนะครับนี่เป็นการปาดของโรงงานมาครับมันมันเสมอกันหมดเลยนะฮะ โครงปืนด้านในนะครับ ก็มี รอยประกบของของอลูมิเนียมนะครับ สังเกตดูนะครับเนี่ยจะวิ่งตรงเลยนะฮะ เป็นการหล่อขึ้นรูปนะครับ ในส่วนของ โครงด้านล่างนี้ลำกล้องไม่เหมือนกับหนึ่งเก้าหนึ่งทั่วไปนะครับ เอาละครับในส่วนของโครงปืนก็ ขอผ่านนะครับ ระบบเข็มแทงชนวนก็เป็น คล้ายๆระบบซีรีส์แปดสิบนะครับ เรามาดูที่ชุดของลำกล้องแล้วก็สไลด์กันบ้างนะครับ ลำกล้องเป็นลำกล้องแบบมีแรมนะครับ เป็นระบบพาราแรมนะครับ ลำกล้องนั้นเป็นสแตนเลสนะครับ มีตราของ พาราแนนไว้นะครับแล้วก็ระบุขนาดกระสุนด้วยนะครับ แล้วก็ยังเขียนที่ลำกล้องด้านขวานะครับว่าเป็น match grade นะครับเป็นลำกล้องเกรดแข่งขันนะครับมีความแม่นยำสูงนะครับ เจ้าของปืนได้ยิงปืนกระบอกนี้ไม่ถึงกล่องนะครับผมได้สอบถามกับท่านแล้วนะครับ ลำกล้องนั้นค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับเรื่องนี้ผมขอผ่านนะครับ ในส่วนของสไลด์นะครับ สไลด์นี้เชื่อว่าเป็นเหล็กที่กัดกลึงขึ้นรูปอย่างแน่นอนนะครับ เป็นเหล็กชิ้นเดียวนะครับที่นำมากัดกลึงขึ้นรูปนะครับ นักนิยมปืนหลายๆท่านนะครับก็จะบอกว่าเป็นลักษณะของเนื้องานที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับในกรณีที่นำโครงขึ้นมากัดขึ้นรูปนะครับ ส่วนของช่องคัดปลอกนะครับมีการปาดช่องเว้าไว้นะครับเพื่อให้ปลอกกระสุนกระเด็นออกมานะครับ โดยที่ไม่ติดขัดในส่วนของตรงนี้นะครับ รอยเครื่องมือในสองสไลด์นั้นถือว่าน้อยนะครับ ในส่วนของตรงนี้น่าจะเป็นรอยของการเตะปอกนะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมฮะ มีเรื่องแปลกๆให้คิดเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะฮะ ในส่วนตัวอื่นก็โอเคนะครับ การ ทำผิวนะครับมีการหลุดลอกบ้างนะครับเพราะว่าในส่วนของวุฒนะครับมา ขัดถูอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ในส่วนตรงนี้เป็นเหล็กนะครับ ก็ถือว่าได้ความรู้อีกประการหนึ่งนะครับสำหรับเจ้าพาราแนน P สิบสามจุดสี่ห้า Limited รุ่นนี้นะครับ ก็ดูไว้เป็นความรู้นะครับ ส่วนในกรณีที่ท่านเจ้าของปืนบอกว่าปืนกระบอกนี้ขัดลำเป็นบางครั้งนะครับ ผมเชื่อว่านะครับปืนมันแน่นอยู่นะมันคือซื้อมาสิบปีนะฮะก็ยิงไม่ถึงกล่องนะครับก็ผมเชื่อว่าปืนยังไม่ผ่านการรันอินสักเท่าไหร่นะครับ ผมก็เชื่อว่าระบบของเขาก็ มาตรฐานนะครับสำหรับปืนในระบบ หนึ่งเก้าหนึ่งนะฮะในยี่ห้อของพาราอ็อดแนนซ์นะครับ เอาละครับ แต่ผมแปลกใจตรงนี้จริงๆผมไม่เคยเห็นปืนหนึ่งเก้าหนึ่งที่ ถ้าเกิดจะตัดช่องว่างมาตัดเพียงแค่เท่านี้นะครับ เคยเห็นตัดกว้างแบบโค้รุ่นใหม่ๆหรือว่าเป็นแบบคิมเบอร์รุ่นใหม่ๆนะครับ ตัดกว้างเลยนะครับป้องกันการ รางสไลด์แตกนะครับ เอาละครับก็ถือว่า ดูไว้นะฮะเป็นประดับความรู้ไปนะครับ ท่านใดมีข้อมูลความรู้นะฮะก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะครับ หรือว่าท่านใดใช้รุ่นนี้อยู่นะฮะก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะครับ แล้วก็คลิปหน้าจะมีเรื่องอะไรมาพูดคุยกันนะครับก็อย่าลืมติดตามนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับถ้าเกิดใช่ก็อย่าลืมกดแชร์นะฮะ ส่วนวันนี้สวัสดีครับผม